ทั้งหมดนี้เป็นส่วนหนึ่งของเกมแห่งการขยายตัวอย่างมีสติที่เรามีส่วนร่วมการเปลี่ยนแปลงภายในพอร์ทัลที่มีพลังในปัจจุบัน หมายถึงการเปิดกว้างเพื่อทำความเข้าใจวิธีการใช้ชีวิตที่แตกต่างออกไปอย่างมาก เราสามารถเลือกที่จะขอบคุณทุกสิ่งได้เสมอ เพราะเราสร้างมันขึ้นมาด้วยจิตสำนึกของเราเอง และมันได้แสดงประจักษ์แก่เราแล้วเมื่อเราตระหนักถึงสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ เราจะไม่มีเรื่องส่วนตัว หรือความวิตกกังวลใดๆ อีกต่อไป แม้ในปัจจุบัน ชีวิตจะดำเนินไปอย่างง่ายดาย ตราบเท่าที่เรายอมให้ตัวเองตระหนักรู้ เมื่อถึงจุดหนึ่ง เราก็พร้อมที่จะปลดปล่อยความกลัว และความสงสัยทั้งหมด ความมีสติอัตตาของเรากลายเป็นผู้เข้าร่วมที่เต็มใจสอดคล้องกับความรู้ภายในของเรา เท่าที่เราจะสามารถปลดปล่อยข้อจำกัดของเราได้ เราก็จะเปิดการตระหนักรู้ของเราไปสู่การตระหนักรู้อันไม่มีที่สิ้นสุดเหนือกาลเวลาและพื้นที่ เราคือการดำรงอยู่ชั่วนิรันดร์ของการรับรู้ด้วยพลังสร้างสรรค์อันไร้ขอบเขตในทุกมิติของจิตสำนึก เราคือเศษส่วนของพระผู้สร้างของเรา แบ่งปันจิตสำนึกอันไม่มีที่สิ้นสุดแบบเดียวกัน และสามารถเลือกมิติที่เราต้องการสัมผัสได้